ใน EP นี้ก็จะคุยให้ฟังถึงเรื่องของปัญหาในการกำหนดและปัญหาของการใช้งาน KPI ของหลายๆองค์กรนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอันที่จริงแล้วก็ได้เคยคุยไว้ที่พูดถึงเรื่องปัญหาของการใช้ KPI ในการทำงานของหลายๆองค์กรนะครับในการประเมินผลในการวัดผลการปฏิบัติงานของพนักงานและทำให้เกิดข้อติขัดหลายอย่างซึ่งในบางองค์กรก็ แก้ไขโดยวิธีการผสมผสานเรื่อง OKR OK หรือ Objective and Key Result เข้าไปหรือบางองค์กรก็มาปรับหรือการกำหนด KPI กันใหม่นะครับหรือแม้แต่บางองค์กรเนี่ยก็ใช้วิธีการเปลี่ยน KPI ไปปรับใช้ OKR OK ไปเลยโดยใช้ OKR OK ระบบเดียว KPI ก็ไม่ต้องทำอีกต่อไปเพราะมันมี p a pain p o i n t หรือว่าความไม่สบายใจที่เกิดขึ้นจากการกำหนดและการใช้งาน KPI ในหลายๆองค์กรนะครับ ในเอพิซอดนี้ก็เลยอยากจะคุยให้ฟังสั้นๆครับสักห้าเรื่องที่เป็นปัญหาของการกำหนดและการใช้งาน KPI ซึ่งมักจะพบได้โดยทั่วไปกับองค์กรต่างๆนะครับท่านลองสำรวจดูในฐานะที่ท่านเป็น HR เนี่ยในองค์กรของท่านมีปัญหาในประเด็นอะไรต่างๆเหล่านี้อยู่หรือไม่นะครับพร้อมกับจะให้คาแนะนาจากประสบการณ์ส่วนตัวในการเป็นวิทยากรในการบรรยายพิเศษรมทั้าากทงการทำงานประจำของตัวเองด้วยนะฮะว่าเราจะปรับแก้หรือจัดก,การกับ กรณีปัญหาการกำหนดการใช้งาน KPI นั้นยังไงดีนะฮะเรื่องแรกที่มักจะพบเลยก็คือผู้บริหารหรือว่าผู้จัดการเนี่ยกำหนด KPI ขึ้นมาโดยไม่ได้สนใจการมีส่วนร่วมของพนักงานครับมันกลายเป็น KPI แบบที่พนักงานชอบพูดกันลเล่นว่า KPI แบบฟ้าประทานซึ่งพนักงานก็ขยาดหรือไม่อยากทาเพราะไม่ได้ตั้งเองครับซึ่งพนักงานก็อาจจะเกิดความไม่สบายใจเพราะมักจะเจอเป้าหมายของผู้บริหารที่กําหนดไว้ใน KPI แบบว่า เป็นเป้าหมายสูงเป็นเป้าหมายที่ไม่ได้ดูไม่ได้ประเมินดูว่าพนักงานเนี่ยมีขีดความสามารถในการที่จะทําให้ KPI นั้นบรรลุได้หรือไม่นะครับซึ่งหลายๆองค์กรก็อยากได้เป้าหมายสูงสๆแหละแต่ก็ลืมไปว่า เอ๊ะการที่พนักง,งานจะทําเป้าหมายให้บรรลุได้เนี่ยมันต้องมี competency เนาะมันต้องมีความรู้มันต้องมีทักษะมีพฤติกรรมการงานที่เอ,อื้ออยากได้เป้าหมายสูงๆแต่ competency ไม่สนใจพัฒนาหรือว่าทักษะที่ต้องการใช้กับการทํางานความรู้ที่ต้องการใช้เพื่อให้งานสามารถลงมือทําได้ผลเนี่ยไม่ได้ฝึกอบรมไม่ได้พัฒนากันเลยไม่ว่าจะโดยวิธีการใดๆก็แล้วแต่นะฮะมันก็เลยกลายเป็น KPI แบบฝาประทานที่อยากได้ตัวเลขสูงๆแต่ไม่พัฒนาไม่ทําอะไรคราวนี้ ผู้บังคับบัญชาหลายท่านเนี่ยก็แอบ,บคิดเนาะอันนี้ผมอยากให้ HR ลองลองไตรตรองเรื่องแบบนี้ว่าเกิดขึ้นกับองค์กรของท่านหรือเปล่านะฮะผู้บังคับบัญชาในองค์กรหลายๆแห่งเนี่ยแอบบคิดว่าพนักงานก็คงจะรู้ๆกันอยู่แล้วมั้งทางานในแต่ละปีแต่ละปีประสบการณ์ก็เติบโตงอกงามขึ้นทุกๆปีอะแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นกับทุกๆคนเนาะพนักงานที่เขาคิดได้พนักงานที่เขามันฝึก ฝนพัฒนาทักษะความสามารถของตนเองเนี่ยก็จะเป็นพนักง,งานจํานวนน้อยที่เป็นไฮเพอร์ฟอร์เมอร์ของเราแต่อย่าลืมนะครับเรามีพนักง,งานอีกสองกลุ่มคือกลุ่มที่เป็นเอเวอเรสต์เพอร์ฟอร์เมอร์ทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็อยู่อยู่ในระดับที่องค์กรเรายังพอจ้างไหวรับได้ก็จ้างกานทางานต่อไปแต่ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งครับที่เป็นพวกนอนเพอร์ฟอร์เมอร์คือผลงานไม่ดีกลุ่มนี้ก็ต้องซีเรียสในการบริหารจัดการต่อไปนะครับนี่คือเรื่องแรกเรื่องที่2ครับตัวผู้บริหาร ตัวผู้จัดการบางท่านนะฮะย้ำว่าบางท่านไม่ได้หมายถึงทุกท่านนะฮะไม่ได้ทำ performance management คือไม่ได้บริหารผลงานครับสนใจในการประเมินผลสนใจแต่จะเอาผลจากการประเมินไปจา่ายค่าตอบแทนแต่ท่านลองนึกดูนะครับการที่พนักงานสักคนหนึ่งจะทํางานได้ผลงานเนี่ยเราต้องตั้งเป้าใช่ไหมครับเป้าเนี่ยมี2เป้าฮะเป้าอันแรกเรียกว่าเป้าผลลัพธ์ของงานที่เราต้องการมักจะกําหนดออกมาเป็น KPI นั่นแหละจะเป็น OKR OK ก็สุดแท้แต่แต่อีกเป้าหนึ่งที่ท่านควรจะต้องตั้งคือเป้าหมายของการพัฒนาบุคลากรครับ พัฒนาว่าเขามีความรู้มีทักษะมีพฤติกรรมการทำงานที่มันสอดคล้องกับที่เราต้องการหรือยังในองค์กรที่เขาทําระบบคอมเพนเซซีเนี่ยเขาจึงคุยกันง่ายขึ้นเพราะว่าเขารู้แล้วครับว่าพนักงานในตําแหน่งหนึ่งหนึ่งในระดับตําแหน่งใดๆเนี่ยมันต้องมีความรู้ทักษะมีพฤติกรรมการทำงานตามที่คาดหวังอย่างไรเพราอจะกําหนดตัวชี้วัดพฤติกรรมเอาไว้เมือ่อเรารู้แล้วว่าเป้ามี2เป้าคือเป้าผลลัพธ์ของงานแล้วก็เป้าของการพัฒนาพนักงานเนี่ยก็ต้องลงมือพัฒนาครับ วิธีการลงมือพัฒนาก็ใช้หลากหลายมากมายจะฝึกอบรมจะใช้วิธีการ mentoring จะใช้วิธีการ coaching จะใช้วิธีการอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละและควรจะต้องเป็นการมุ่งพัฒนาที่พนักงานได้ประสบการณ์โดยตรงกับตัวงานด้วยโดยเฉพาะ OJT แล้วก็ให้เขาลงมือทำงานหรือการมอบหมายงานเป็นโปรเจกต์อะไรต่างๆและให้เขาลงมือทำงาน เราในฐานะผู้งำกาบัญชาหรือท่านในฐานะที่เป็นเ r ก็คอยไปกํากับหรือคอยไปให้คําแนะนําหรือส่งเสริมให้ผู้อำกาบัญชัเนี่ยเขาฟีดแบ็กสะท้อนผลงานของที่พนักงานทําออกมาได้การอย่างสม่ําเสมอโดยอาจจะเซตระบบขึ้นมาเพื่อคอย t r a c การฟีดแบ็กของคนที่เป็นผู้อำวการบัญชาก็จะช่วยให้หัวหน้างานได้บริหารผลงานมากขึ้นครับส่วนในระหว่างปีเนี่ยอาจจะมีการประเมินผลงานสักรอบหนึ่งรอบครึ่งปี กับปลายปีเนี่ยต้องประเมินผลงานแน่ๆเพราะต้องนําไปสู่การขึ้นเงินเดือนหรือการจ่ายโบนัสพนักงานถ้ามีนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอันที่3ครับเป้าหมายขององค์กรเป้าหมายของหน่วยงานเป้าหมายของพนักงานไปกันคนละทางเลยครับคือไม่เชื่อมโยงกันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาพนักงานตั้งเป้าหมายผลงานตั้งเป้าหมายตาม KPI ต่างๆเนี่ยก็มักจะเอาหน้าที่งานประจําของตัวเองนั่นแหละมาตั้งซึ่งไม่ได้บอกว่าผิดนะครับแต่มันอาจจะไม่พอครับ และแน่นอนครับผลงานของพนักงานจํานวนหนึ่งมันเกิดจากการประจำไงดังนั้นงานของพนักงานเนี่ยก็จะมีอยู่2โหมดเสมอโหมดงานประจํากับโหมดงานเชิงพัฒนาท่านสังเกตดูสิครับว่าในชีวิตการทํางานของตัวท่านเองในฐานะที่เป็น h r เนี่ยท่านมีงานประจาหน้าเดียวไหมผมว่าไม่น่ะท่านจะมีทั้งงานประจาและงานมอบหมายใดๆที่แมเนจเจอร์มอบหมายที่ตัวผู้บริหารระดับสูงมอบหมายลงมาให้ท่านสมมุติว่าท่านเป็นแมเนเจอร์เองนะฮะนั่นแหละคือท่านก็ต้องมาดูสักนิดหนึ่งว่า เป้าหมายที่เราทำานะ่ยงานที่มันทําบรรลุกออกมาแล้วเนี่ยมันสอดคล้ ive, อ,องกับเป้าหมายของฝ่ายไหมสอดคล้องกับเป้าหมายขององคอ์กรไหมสอดคล้องกับกลยุธทธิทิทางที่องค์กรต้องการเดินไหมครับถ้ามันสอดคล้องต้องกันเนี่ยเรียกว่ามันมี alignment เนี่ยเวลาบริหารจัดการมันมันก็มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลมากขึ้นนะครับโอกาสาที่จะได้ผลงานอะไรแบบที่มันไม่ไม่พึงประสงคนะ์การบริหารงบประมาณอะไรต่างก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นตามมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับแน่นอนครับอย่างที่4เนาะ ท่านควรจะมุ่งเน้นการกําหนดตัวชี้วัดผลงานไปที่ระดับผลลัพธ์แบบเอาคัมมากกว่าที่จะเป็นผลลัพธ์ที่เกิดมาจากกระบวนการหรือที่เรียกว่าเอา p u พุนะครับไปดูที่เอาคัและกําหนด KPI นั่นแหละครับจากเอาตคัเป็นตัวหลักเลยส่วน Performance Indicator หรือ PI เนี่ยจะกําหนดไว้หลายตัวก็ได้จะวัดที่กระบวนการจะวัดที่ Input ก็ไม่เป็นประเด็นอะไรฮะ เพราะสิ่งที่เราต้องการจริงๆและควรจะต้องชี้ไปที่ KPI เลยก็คือตัว Outcome ดังนั้นหลายๆองค์กรก็จะ manage กับกรณีแบบนี้โดยการกำหนดให้ตัวชี้วัดมันเป็น Key Result Indicator หรือ KRI ซะย้ำนะครับว่า Key Result Indicator มันก็คือ Key Performance Indicator นั่นแหละแต่เป็น Key Performance Indicator ในโหมดของ Result มากกว่าที่จะเป็นโหมดของ Output result ที่เป็นในระดับ outcome นะครับย้ำเป็น result ที่เกิดขึ้นแบบดูผลลัพธ์บั้นปลายที่เกิดจากการปฏิบัติไม่ได้ไปดูผลที่เกิดขึ้นจากการลงมือทํางานใดงานหนึ่งนะครับเช่นสัมภาษณ์พนักงานแล้วจะเป็น KPI ไม่ใช่ฮนะแต่ผลลัพธ์ก็คือได้พนักงานออกมาตามเงื่อนไขที่เรากําหนดไว้ก่อนที่เราจะสัมภาษณ์นั่นเองนะครับแนะนําเลยให้กําหนด ตัวชี้วัดผลงานหลักของเราเนี่ยให้เป็น Key Result Indicator แทนครับเรื่องที่5เรื่องสุดท้ายครับปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องหนึ่งและผมว่าหลายๆองค์กรเจอนะคือพนักงานไม่อยากตั้งเป้าหมายสูงครับพนักงานตั้งเป้าหมายแค่พอทําได้ตั้งเป้าหมายแค่มันไม่แตกต,ต่างจากปีที่ผ่านมาที่เป็นแบบนี้คงจะเป็นเพราะกังวลครับว่าผลงานไม่ดีแล้วอาจจะไม่ได้โบนสัสถ้าสมมติว่ามีนะฮะหรือไม่ได้ขึ้นเงินเดือนในอัตราที่ดี นั่นแหละคือเหตุผลอันหนึ่งที่เป็นที่มาที่ทำให้หลายๆองค์กรปรับโหมดไปใช้ OKR OK หรือ Objective and Key Result เพราะว่ามันไม่ได้ไปเชื่อมโยงโดยตรงกับตัวการขึ้นเงินเดือนหรือการจ่ายโบนัสเรียกว่าไม่ได้ไปเชื่อมโยงกับการจ่ายค่าตอบแทนแต่มันก็มีกลิ่นอายของการจ่ายโบนัสการขึ้นเงินเดือนจากการดูผลของ OKR OK ด้วยนะครับเพียงแต่ว่าไม่ใช่สัดส่วนหลักมันมีปัจจัยในการประเมินเรื่องอ,งอื่นอีกเยอะแยะมากมายครับที่จะประเมินเพื่อที่จะขึ้นเงินเดือนแล้วก็จ่ายโบนัสนะครับ นี่คือตัวอย่างปัญหา5เรื่องนะครับที่มักจะพบในองค์กรโดยทั่ว,วไปที่ใช้ KPI ไม่ได้บอกว่าเราจะต้องยกเลิกการใช้ KPI นะครับแต่ท่านในฐานะที่เป็น HR เนี่ยท่านต้องลองมอนิเตอร์ปัญหาต่างๆเหล่านี้และพยายามโซมันทีลเรื่องทีละเรื่องนะครับและหลายเรื่องมันก็มีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันบางเรื่องเป็นปัญหาที่ไป kick off ปัญหาอื่นๆตามมาด้วยดังนั้นเวลาดู ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเนี่ยแก้ไปทีละเรื่องนะครับแต่แก้ให้มันครบครบทุกๆเรื่องนะครับมันก็จะช่วยให้องค์กรเดินไปสู่เป้าหมายผลงานที่ต้องการได้ผลดีมากขึ้นครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง H R Companion Podcast พบกันในเอพิซอดหน้าครับสวัสดีครับ